วิธีประกอบใบพัดมอเตอร์ไกด์ในกล่องจะมีมอเตอร์ไกด์แล้วก็กล่องอุปกรณ์มา ซึ่งในกล่องอุปกรณ์เนี่ยจะประกอบไปด้วยใบพัดนะครับ อ่าอันนี้ด้านนอกและด้านในนะครับ ต่อไปก็จะเป็นประแจนะครับ แท่งเหล็ก นะครับ แหวนแล้วก็น็อตตัวเมีย คราวนี้เราจะมาประกอบครับ ขั้นต้นให้เราใส่แท่งเหล็ก แท่งนี้อย่าหายนะครับ อืม จับให้อยู่ในแนวกลางกึ่งกลาง เสร็จแล้วเนี่ยตัวนี้จะต้องอยู่ตรงกับตัวเหล็กนะครับ ประกอบเข้าไป ด้านข้างจะแนบชิดพอดีนะครับ อ่าดันเข้าไปมันจะแนบชิดพอดี จากนั้นเราเอาแหวนใส่ครับ น็อตตามครับ ให้น็อตตัวที่เป็นยางนะครับ อยู่ด้านนอก เป็นซีลยางตัวนี้อยู่ด้านนอกนะครับ เราขันจนแน่นนะครับ จับใบพัดไว้นะครับ เราขัน จนแน่น แน่นตึงมือแล้วเรียบร้อยครับ แค่นี้เลย แค่นี้ก็พร้อมใช้งานแล้วครับ